สวัสดีค่ะ โอ้ย <coughs> ตื่นแต่เช้า ตอนนี้ประมาณ 8 โมง ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ฝนจะไปเก็บผักเสี้ยนที่เหลือไว้เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็รอคุณสามีก่อนให้มา ไปแปรงฟัน พี่ฝนแปรงฟันล้างหน้าแล้ว จะไปเก็บสักสองถุง วันนี้เราก็จะทำการพากันกลับนะคะ แพ็คของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน น่าจะถึงมืดๆค่ำๆนี่แหละ ถ้าไม่แวะทางโน้นทางนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป พี่ฝนไม่แน่ใจนะคะว่าจะถ่ายคลิปได้หรือเปล่า ลมแรงมาก แล้วก็ 10 โมงเนี่ย เห็นเขาบอกว่า 10 โมงอะ ลมจะแรงกว่านี้ แล้วที่พี่ฝนไปเก็บมันไม่ได้เป็นตามสวนไง มันเป็นเขาอะ ขึ้นเขาอะ เป็นเขา เป็นเนินขึ้นไปข้างบน แต่ว่าก็ปลอดภัย หมาไม่มีใครจูงหมาไปฉี่ไปเยี่ยวเนาะ ก็เป็นป่านะ ป่าของแท้เลย แล้วก็พี่ฝนไม่แน่ใจอะว่าจะได้ทำคลิปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าได้ทำก็ลมแรงมาก อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ โอเค แต่ถ้าไม่ได้ทำเดี๋ยวไปเจอกันทีเดียวเลยที่บ้านนะคะ พี่น้อง มาป่าเก่าป่าเดิมนี่แหละจ้ะ นี่แหละ มาเก็บจักสองถุงแล้วก็สิเมือ โอ้ย เสียงลมแฮงพี่น้องเอ้ย ขอเก็บก่อนเด้อจ้า จังลมบ่หลาย จังอันถ่ายคลิปให้เบิ่งหรือว่าจังใด ได้ยินบ่เสียงนั่น ย่านเจ้าหนวกหูเสียงลมแหม มาเก็บได้บึดเดียวนั่นล่ะ เดี๋ยวลมมันสิแฮงกว่านี้ไง พายุเข้า ก็เลยต้องฟ้าวมาแต่เช้า ก็สิเที่ยงก็จะต้องเอารถออกนั่น โอ้ย เสียงลมแฮงพี่น้องเอ้ย เที่ยงก่อนฟ้าวเอารถออก ข้อยอยากสิบอกว่าข้อยพ้อฮอดอันเห็ดหูหนู ขอนเห็ดหูหนูแหม แต่ว่ามันแห้งหมดแล้ว แห้งเหลือกระจ้อยเดียวเอง มีเห็ดพร้อมเด้ มีหลายขอนอยู่ข้อยเห็นน่ะ แต่ว่าข้อยบ่ได้ไปส่องเอาขอนเห็ด เพราะว่าข้อยมาเก็บอันนี้ เพราะว่าไปส่องมันก็บ่ได้อิหยังดอก มันนั่น นี่แหละมัน มันแห้งหมดแล้ว เมื่อวานได้ไปสองถุง เสียงลมก็แฮง อุปสรรคหลายแท้เฮ้อ ปาดลม จะเต็มถุงแล้ว เบิ่งเด้อ ข่อยสิพาเจ้าเบิ่งเห็ดหูหนู นี่เห็นไหม เห็ดหูหนูมันแห้งนี่ ขึ้นเต็มเลย นี่นะ กำลังหน่อยๆ หน่อยๆ อยู่ ขึ้นไปพู้นพู้น พู้นน่ะ แม่นเด้อนี่ เออ อยู่พู้นก็มี เต็มเลย กิ่งไม้มันแห้งนะ นี่ไหม นี่ แม่นหมดเลยนี่ นี่ นี่ ดำๆ นี่ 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 แต่ว่าข่อยบ่ได้เก็บเอาดอก ผัวบ่ให้เก็บ มันแห้งโพดเนาะ พู้นน่ะ จนว่าแตก ข่อยหยิบมา มีบักหลายหนึ่ง เต็มป่าเลย แต่ว่าข่อยบ่ได้ไปส่องแหม นี่แหม นี่ก็มีอีก เวลาขึ้นตามขอน พุ้น เต็มเลย พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลายเด้ นั่นแหละพี่น้อง ป่านี่ข่อยสิปล่อยเขาไว้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวข่อยก็สิพากันลงไปเก็บข้างล่างอีกจักหน่อยหนึ่ง ให้มันเต็มสองถุง แล้วก็เดี๋ยวข่อยก็สิได้เมือไปรถแล้วล่ะ โอ้ย มันฮอดเวลาแล้วเนาะ ลมเริ่มสิแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว อยู่เทิงเขาเทิงเนินพุ้นล่ะ เออ ลงมาข้างล่างแล้วล่ะ มาเก็บทางนี้ ไคแน่บ่มีเสียงลม เดี๋ยวปรับกล้องก่อนเด้อพี่น้อง บอกว่าไคแน่บ่มีเสียงลม ลมก็มาเลย เอ้า โอ้ย ทางนี้ คิดผิดแท้ๆ ข่อย ทางนี้มีแต่หนามดอกกุหลาบพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่ก็นะ ไปทางพุ้นก่อนเด้อ นี่ไหม หนาม เดี๋ยวก่อนเด้อ มาทางนี้ก่อน โอ้ คือเก็บยากแต่ถุงใส่ยากยากแหม โอ้ย ข่อยเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนพู้นแล้วนะ เก็บป่านี่แล้ว แล้วก็สิเมือ ไปเด้อพี่น้อง เพื่อนๆ ล้างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำไว้นะ อันนี้อัดไว้จนมันแน่นแล้วนะเนี่ย ถังหนึ่ง กะละมังนี้คนลงไปนอนได้นะเนี่ย ได้จนล้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำวิธีการดองให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดองผักเสี้ยนให้ดูกันค่ะ